สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูฉัตรดาทนลลินนะคะ สอนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะครูบุ๋มจะมาสอนวิธีการเข้าโปรแกรมพิมพ์ดีดนะคะ ซึ่งโปรแกรมพิมพ์ดีดที่เราใช้กันนะคะ ชื่อว่า Reviva Typing นะคะ สัญลักษณ์ของโปรแกรมนะคะ หรือว่าไอคอนของโปรแกรมจะเป็นวงกลมสีเทานะคะ มีลักษณะเหมือนตัว F สีขาวอยู่ด้านในนะคะ วิธีการเข้าสู่โปรแกรมนะคะ ให้เด็กๆดับเบิลคลิกไปที่ไอคอนของโปรแกรมเลยนะคะ พอเข้าสู่หน้านี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆคลิกโอเคนะคะ พอคลิกโอเคปุ๊บนะคะ เราจะมาเจอหน้า Use Profile นะคะ ซึ่งหน้า Use Profile นี้นะคะ จะให้เด็กๆพิมพ์ชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ในช่อง as name นะคะ คลิกเข้าไปในช่องสีขาวนะคะ และพิมพ์ชื่อของตัวเองลงไปเลยนะคะ พอเราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆคลิกโอเคนะคะ เราจะมาสู่หน้า Home นะคะ เด็กๆคะโปรแกรมพิมพ์ดีด Reviva Typing นี้นะคะ เราสามารถเรียนรู้ทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษได้นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เราจะเรียนพิมพ์ดีดภาษาไทยนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูบุ๋มจะสอนวิธีของการวางนิ้วบนแป้นพิมพ์นะคะ แป้นพิมพ์แป้นเหย้าในภาษาไทยจะประกอบไปด้วยฟอฟัน หอหีบ กอไก่ ดอเด็กนะคะ แล้วก็ไม้เอกสระอา สอเสือ แล้วก็วอแหวนนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะให้เด็กๆดูวิธีการวางนิ้วที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
การฝึกพิมพ์ฟอฟัน หอหีบ กอไก่ ดอเด็ก ไม้เอก สระอา สอเสือ และวอแหวน ซึ่งเราจะเรียกว่า แป้นเหย้า ฟังอีกครั้งนะคะ ฟอ หอ กอ ดอ เอก อา สอ วอ เรียกว่า แป้นเหย้า การวางนิ้วแป้นเหย้ามีการวางนิ้วดังนี้ นิ้วก้อยซ้ายพิมพ์ฟอฟัน นิ้วนางซ้ายพิมพ์หอหีบ นิ้วกลางซ้ายพิมพ์กอไก่ นิ้วชี้ซ้ายพิมพ์ดอเด็ก นิ้วชี้ขวาพิมพ์ไม้เอก นิ้วกลางขวาพิมพ์สระอา นิ้วนางขวาพิมพ์สอเสือ นิ้วก้อยขวาพิมพ์วอแหวน ดูซ้ำครั้งที่สองนะคะ พิมพ์ฟอฟัน พิมพ์หอหีบ พิมพ์กอไก่ พิมพ์ดอเด็ก พิมพ์ไม้เอก พิมพ์สระอา พิมพ์สอเสือ พิมพ์วอแหวน ดูซ้ำเป็นครั้งที่สามค่ะ ฟอ หอ ก ด เอก อา ส ว การเคาะวรรคหรือสเปซให้ใช้นิ้วโป้งซ้ายหรือนิ้วโป้งขวาก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของผู้ใช้งาน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การวางนิ้วบนแป้นพิมพ์ดีดภาษาไทยนะคะ แป้นพิมพ์ดีดภาษาไทยแป้นเหย้าทบทวนกันอีกครั้งนะคะ จะประกอบไปด้วยฟอฟัน หอหีบกอไก่ดอเด็ก ไม้เอกสระอาสอเสือ แล้วก็วอแหวนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูบุ๋มขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และเจอกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ